ของเยคุณศักดิ์ครับเชิญครับ เชิญอาจารย์ลัดดาศรีสำราญครับเชิญครับ คุณกิติศักดิ์ครับเชิญผู้ใหญ่ออสเชิญคุณพัศนีเชิญทั้งหมดหกท่านนะฮะเชิญรับมอบเลยครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ อีกสองคนไม่สบาย รับมอบไปเลยครับเนี่ยฮะอาจารย์ลัดดาเข้ามาเลยครับหกคนละองค์นะฮะ อาจารย์ลัดดารับไปก่อนเลยรับไปเลยเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก มีหลวงพ่อเงินองค์เล็กอยู่ด้วยนะครับ ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ลัดดาอาจารย์ประสิทธิ์ ครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวใครมอบรับไปให้สองคนนั้นด้วย ต้อยกับ มองด้วยอีกองนะ องค์เล็กไปด้วยนะ จุกรับให้ <coughs> น้อง มาไม่สบายพี่ครับ เหลือองค์เลยเหลือองค์บอสผู้ใหญ่ หมดหมดรุ่นแล้วหลวงพ่อพับ นะ เดี๋ยวค่อยถือเดี๋ยวไปหลวงพ่อเจิมก่อนหรือจะรับพร